สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว
กูโฟกัสยังวะ
อ้าวเอ้ย ถ่ายแม่งอย่างนี้แหละ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วนะคนคอมเมนต์มาเยอะมาก ตอบแทบไม่ทัน
ไม่มีใครดูสักคนเลย
<laughs> กูอยากเล่า จะมาเล่าว่าตัวเองใช้กล้องฟิล์มอะไร แล้วก็เคยใช้กล้องฟิล์มอะไรมาบ้างดีกว่า ย้อนไปประมาณ ห้าหก ปี รู้สึกว่าตัวเองแบบอยากถ่ายรูปเล่นโดยที่แบบว่าไม่ใช่มือถือหรือดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าไปเอากล้องฟิล์มพ่อมา พ่อแม่ทุกคนก็จะมีกล้องฟิล์มแหละ
ไม่จริงพ่อกูไม่มี
เออเป็นว่าพ่อกูมี ก็ไปถ่ายม้วนแรก ไปเดินแบบรอบสนามหลวง รอบวัดพระแก้วเลย ใส่ฟิล์มตั้งแต่บ้านไปกดตั้งแต่บนรถเมล์นั่งเรือ นั่งรถตุ๊กๆ จนหมดถึงตอนเย็น หูทำไมเราถ่ายได้เยอะจังแบบปกติฟิล์มมันจะถ่ายได้ประมาณ สามสิบหก รูปใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใส่ดีอาจจะได้ สามสิบแปด สามสิบเก้า อีก สี่สิบ ภูมิใจมากเลย อ๋อ ฟิล์มแม่งไม่เข้าเหี้ย หลังจากนั้นก็เป็นประสบการณ์แบบว่าเออทีหลังก็ไม่ต้องประหยัดฟิล์มก็คือใส่เข้าไปลึกๆ แล้วก็แบบฟังเสียงให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับอืมอันนั้นก็เป็นแบบประสบการณ์การถ่ายฟิล์มครั้งแรก ความแตกต่างจากการถ่ายฟิล์มกับดิจิตอลเนี่ยคือด้วยจำนวนจำกัดของฟิล์มกับการเสียตังค่าล้างอ่ะการถ่ายแต่ละครั้งเราก็ต้องรู้สึกว่า เราจะเสียตังต่อรูปหนึ่งอ่ะคือกดชัตเตอร์หนึ่งรูปหนึ่งรูปอ่ะก็เสียตังค์แล้วว่าแบบ
แล้วมันกี่บาท
ฮะ
แล้วมันกี่บาท
สี่สองร้อยหารสามสิบหก สิบแปดบาทต่อรูป สัตว์มึงไม่โยนมาก่อนวะเนี่ย เอาเป็นว่า ถ่ายฟิล์มกับถ่ายดิจิตอลมันต้องคิดเยอะกว่า เพราะฟิล์มเราไม่เห็นอ่ารู้แล้วผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วผมรู้แล้วคือฟิล์มอ่ะเราถ่ายแล้วเราไม่สามารถเห็นภาพได้เลยก็รู้สึกว่าการถ่ายแต่ละครั้งมันต้องต้องคิดเยอะรู้องค์ประกอบการถ่ายให้มากกว่าการถ่ายดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องบอกก่อนว่ากล้องฟิล์มที่ผมเคยใช้เนี่ยมันมีสามประเภท หนึ่งก็คือกล้อง compact สองกล้อง เอส แอล อาร์ แล้วก็สามคือ rangefinder ขอพูดเรื่องกล้อง compact ก็คือเป็น point and shoot อะยกขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเลย
ไอ้นี่คำเมื่อกี้เลยนะ
point and shoot แปลว่าอะไรก็เดี๋ยวขึ้นเอาแล้วกัน
มึงไม่รอกูถาม
<laughs> Point คือยกขึ้นมากดแล้วก็ and shoot ก็คือถ่ายได้เลยโดยแบบเราไม่ต้องมาคำนวณอะไรคือกล้องมันคำนวณให้เอง ซึ่งมันก็ประหยัดเล็กกระทัดรัดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งภาพมันจะสวยไม่สวยก็อยู่ที่วัสดุของเลนส์อันนั้นอะไรอย่างเงี้ย อย่าง
แป๊บนึงช็อป Shopee มาส่งของ
เก้าเก้าป่ะครับเนี่ย เอส โอ อาร์ ก็คือย่อมาจาก Single Lens Reflex
เฮ้ย
นะ มันเป็นกล้องที่ใช้ระบบการสะท้อนกระจก โดยจะใช้หมุนโฟกัสจากตัวเลนส์คล้ายๆกล้องดิจิตอลในสมัยนี้ ซึ่งแบบมันก็มีขนาดใหญ่ ส่วนกล้อง rangefinder ก็คือเลนส์เนี่ยก็คือช่องว่างเนอะ finder ก็คือหาคือหาช่องว่างระหว่างการจุดโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
อันนี้ผมดูช่องพี่เขามาผมเลยจำได้ rangefinder ที่เรารู้จักส่วนใหญ่เลยเนอะก็แบบพวก Leica Yashica Minolta จะเป็นการหมุนภาพซ้อนให้ชนกันแล้วก็กดชัตเตอร์อะไรเงี้ย งงเนอะ ก็จะมาเล่าว่าเออกล้องที่ผมใช้มันดียังไงเนาะก็อันนี้คือรุ่น Contax จี ทู นะครับหนึ่งที่ผมซื้อเพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ อย่างที่ผมใช้อันนี้ก็เป็นเลนส์สามสิบห้า เพราะว่ามันเป็นระยะสายตาที่แบบเราจะถ่ายได้ทั้งวิว หรือถ้าเราเข้ามาใกล้หน่อยก็จะแบบถ่ายคนได้ถ่าย portrait ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นระบบ auto คือแบบว่ากดอย่างเดียวแล้วก็ได้เลย แต่ว่ามันก็จะมีระบบ manual แบบคำนวณให้แบบ speed shutter แบบ auto อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกล้องดิจิตอลทั่วไปที่เราปรับเป็นโหมด auto เนอะแล้วก็เราสามารถปรับรูรับแสงเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาให้คำนิยามว่าเป็นกล้องฟิล์ม auto ที่ถ่ายไม่หลุดโฟกัสเลยแบบ
เพราะว่ากล้องมันดีมาก
เพราะคนมันเก่งมันต้องบอกคนมันเก่งแล้วกล้องมันดี
อ๋อ
เอออ๋อลืมบอกคือกล้องฟิล์มอะครับส่วนใหญ่มัน speed shutter มันจะไม่สูงมากมันจะแบบมากสุดที่ผมเคยเห็นก็แบบหนึ่งต่อห้าร้อยข้อดีของตัวนี้คือมันมีความเร็ว shutter speed แบบถึง สี่พัน มันสามารถทดให้สัดส่วนทั้ง F กับ speed shutter balance กันได้อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนวิธีการเลือกฟิล์มก็มันจะมีใน Facebook เนอะจะมีกลุ่มก็คือชื่อกลุ่มคนรักกล้องฟิล์ม แล้วก็เข้าไปจอยกลุ่มแล้วเราก็ search ชื่อฟิล์มดูแบบในแฮชแท็กว่าฟิล์มแต่ละชนิดเนี่ยสีเป็นยังไง mood and tone จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่ามีอีกอย่างนึงคือเข้าแฮชแท็กใน Instagram แล้วก็ด้วยชื่อฟิล์มอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมาว่าฟิล์มแต่ละชนิด mood เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าสมมุติอยากถ่ายกล้องฟิล์มจริงๆครับผมว่าลองไปหาพวกกล้อง auto ดูก่อนรู้สึกว่าถ้าเราถ่ายแล้วเราชอบมันไหมถ้าเราชอบเราค่อยมาศึกษาให้มันลึกขึ้นโดยที่ไม่ใช่ผมสอนที่ผมมาแชร์วันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนอะที่แบบว่าไม่ได้แบบเก่งมากหรือมีความรู้มากมายอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาแชร์ในฐานะที่เคยใช้งานมาแล้วกันถ้าผิดตรงไหนก็ขอโทษด้วยแต่คิดว่าก็ต้องมีส่วนถูกบ้างแหละเพราะว่าผมก็เคยใช้อ่ะ สุดท้ายก็ ฝากช่อง ช่องตัวเองเนี่ยนะครับ ชื่อ Cutjung ชื่อผมเองเลย คิดไม่ออก ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนที่เขาอยากรู้จัก เอออย่าแชร์เลยผมเขิน แชร์ก็ได้ครับ โอเค แล้วก็ Facebook หรือ ไอ จี ก็ ไอ จี อ่า Cutjung หมดเลยครับ C U T J U N G ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าคงมี บ๊ายบาย